คั่วเนื้อแซ่บๆกับบรรยากาศฝนตก สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำแกงคั่วเนื้อ เป็นเนื้อวัวนะคะทุกคน คั่วเนื้อกับพริกแกงก่อนนะคะ
เราจะมาคั่วเนื้อก่อนนะจ๊ะพี่น้อง คั่วกับพริกแกงของเราที่ตำ
ทำง่ายๆตามสไตล์ครัวเตาฟืน ทำกินอยู่สวนอยู่ไร่ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน มีผักอะไรก็ใส่ มีเครื่องอะไรก็ใส่ ผักก็จะมีมะเขือยอดฟักทอง แล้วก็พริก มะเขือพวง ชะอมนะคะทุกคน คั่วเนื้อให้หอมเสร็จแล้วก็เติมน้ำเลยค่ะทุกคน เติมน้ำลงไปนิดหน่อย เอาเจาะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาใส่ผักกัน น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะ น้ำแกงเดือดแล้ว ใส่รสดีลงไป ปรุงเครื่องไว้รอเลยนะคะทุกคน รอผัก ผงนัว ตัดน้ำตาลนิดหน่อย เพื่อความกลมกล่อม มันมืดแล้วนะคะทุกคนก็เลย หายเห็นแต่กระทะนี่แหละ น้ำปลาร้าต้มสุก ลงไป คนให้หน่อย รอผักค่ะทีนี้ ทุกคนคะ ชอบเผ็ดก็ใส่ลงไป มีมะระอยู่ลูกนึงไง มะระขี้นก ใส่ลงไปแล้วรอให้พริกอ่อน ตามด้วยมะเขือ ผักที่หาได้หาได้ตามบ้านเรานะคะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อ เรามีอะไรเราก็ใส่ ถ้าเราไม่มีเราก็ค่อยไปซื้อ แต่ที่นี่ปลูกกินเองนะคะ น้ำน้อยเติมน้ำลงไปนิดหน่อย เราจะแกงคั่วแบบว่าไม่ให้มีน้ำเยอะนะคะทุกคน ยุงเยอะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน ไว้ฝนหยุดตกเมื่อไหร่จะไปถ่ายบรรยากาศการทำกับข้าวด้วยครัวเตาฟืนเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันนี้ขอใช้ครัวจำเป็นไปก่อน ครัวของคนงานที่ทำอยู่ในฟาร์มผักนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละ
ผักผัก
ตามด้วยผักคาดกับดอก ดอกฟักทองนะคะทุกคน
ยอดฟักทอง
ยอดฟักทอง
อันนี้จะเป็น
มองไม่เห็นหรอก
ไอผักผักเสี้ยวบ้านเพิ่นเอิ้นผักผักเสี้ยวบ่จะเอิ้นหยังฮึ <laughs> ใบมะกรูดหน่อยนึงผักเนาชะอมค่อยใส่ที่หลังค่ะ ใส่หลังคนคนคนชะอมแล้วก็ผักอีตูค่อยใส่ที่หลังเนาะพี่น้องค่ะ
ใส่ผักแล้วดูน่ากินเลยนะคะทุกคน
แกงเนื้อน้ำเอาเจาะเดี๋ยวขออนุญาตซิมมันก่อนเนาะมาอย่าว้าวมันแซ่บเอาซะ
ตัดลงไปเลย
ยุ่งกระไรด้วยค่ะพี่น้องคะ
ชะอมลงไป
ผักผักอีตูค่ะ เรียบร้อย แกงเนื้อเฮา กินข้าวแลงนำกันนะจ้า พี่น้องจ้า หากินบ่
เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ